ทุกคนช่วยด้วย เราติดอยู่บนเกาะอโลเมไลท์ ช่วยด้วยกับน้องบุญจันทร์นี่ ทุกคน ตอนนี้เรายังหาทางไปไม่ได้เลย เหนื่อย ก็ไปกินอาหารดีกว่า อยู่ไปไหนนะบุญจันทร์ อยู่ตรงนี้ เอาไม้มาหักก่อไฟ นี่ทุกคน แล้วก็เอาไม้มาก่อไฟอยู่ตรงนี้ บุญจันทร์จะไปไหน มันจะตกน้ำทะเลสาบ แล้วก็หักกิ่งไฟนะทุกคน กึบกึบ ก่อไฟ โอ้โห หนาวจัง วันนี้หนาวมาก วันนี้โคตรหนาวเลย บุญจันทร์อย่ากัดดิ นี่นะทุกคน อยู่บนเกาะร้าง ไม่มีอะไรทำเลย เฮ้ย อะไรน่ะ นี่ เอาไว้ไปทำอะไรดีกว่า เอาไว้ตรงนี้แหละ บุญจันทร์ขี้งอนมากเลยทุกคน เฮ้ย อะไรอีกเนี่ย มันลอยมาได้ยังไง อู้ แนวตัดไม้ เอาไปตัดไม้ดีกว่า โอเค ตัดกิ่งกันมาเสร็จแล้ว อุ้ย เราไปต้มน้ำกินดีกว่า อร่อยจังเลย อิ่มแล้วนะคะทุกคน